ไอ้เหี้ยส่งอะไรอย่างนี้มาโห คือแบบแก้เกมกูยิบหายเลยไอ้เหี้ยคนโง่กูเอาบอยไปอยู่ฝั่งนู้นแม่งส่งคนโง่คนใหม่มาที่ไม่ต้องเอาบอยต้องมาเอาบอยตลอด ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เลยเว้ยอย่างเงี้ย
โอ้โหสองซับหนึ่ง ดี พี เอส มาแล้วครับ
เออ
อ่า
เอาเลย สามซับเลยไหม
เราขาดอะไร แทงสองดีเอสหนึ่งเหรอ
จริงๆก็แทง
กูเล่นแทงได้นะเอาเหมยมาคนหนึ่งดิลุมแม่งเลย
ใช่เล่นแทงอ่ะ
จริงๆกูว่าสามซับก็ได้นะสองแทง ดี พี เอส ตัวเดียวแต่อย่างนี้ก็ได้มั้ง
รอก่อนนะค่อยเปลี่ยน อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
อืมมีแอร์แล้วตัวนึง มันกระโดดขึ้นบนแน่โอ้โหไรฮาร์ดด้วย ซาเลีย
อาเดีย
โอ้
แอดยิงฟรีเหรอ
ตาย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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งได้แค่หนึ่งโอ้โหไม่มีใครยิงแม่งเลย โอ้มันเหลือหนึ่ง
เออ
มันเหลือหนึ่งเลยอ่ะ
คนยิงกูยังหลบไปนู่นน่ะแอดยิงฟรีอยู่ข้างบนโดยที่ไม่มีฮิวอ่ะ
โอ้
เออ บินไปอยู่ข้างๆเนี่ย
เข้าหัวแอดไปตายแล้วยิงเองก็ได้
แม่งไอ้เหี้ย
น่า
คนที่ยิงมึงได้ไอ้เหี้ยแม่ง
เข้าหัวใครไปไม่รู้ตัวเล็กๆเมื่อกี้ โดนตัวเองไปแล้ว
มันลึกกันไหม
อยู่ซ้ายขวาเนี่ยเรียกเล่นสักทาง
ทำไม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 ให้มัน
ถอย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 ให้มันมา
ทำเอาให้ให้ให้รูนี้ไง
ทางเดียว
มันจะไปซ้ายหรือเปล่า
ไม่น่าโง่มันไม่น่าโง่ขนาดนั้นเฮ้ยซาเลียซาเลียเนี่ยขังต้องรอโยงมึงไม่ต้องเข้าไป
มันถอยทัน แล้วมาข้างหลัง
ให้ให้ออกมา ไล่แบ็คขังเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
มีพอยต์มีพอยต์
ตาย
เนี่ยเอาไลฮาร์ดก่อน เออ ทำไมกูรู้สึกว่าโอ้แม่ง
เดี๋ยวพอย
การตัว damage
ไม่ทัน
โอ้แบ็คคียิงโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
ไวฮาร์ดบังกู
คือกูไม่เข้าใจอ่ะคนที่มันยิงฟาร่าได้มันอยู่กับกูอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้
มันยิงเหี้ยอะไรอยู่อ่ะ ไม่ยิงแท้งเหรอ
สวยสวยสวย อ่ะอยู่นี่อยู่
เนี่ยโซเยอร์เนี่ยนี่
ไปไหนกัน
รอด
เลยพอยคืนละ
โอ้โหอีสัตว์
โอ้ยลำลำโดนโอ้ยกูใส่เอียงยื้อได้
เออ
ยื้อก่อนยื้อก่อน
ทำ แม่ง
โอ้ฮิว
คือกดดันไปอยู่ทางนั้นทำไมมันไม่ขึ้นไปยืนบนตึกแล้วยิงกดลงมาวะ
อืมคิดเหมือนกูเลย
แม่ง จะไปบินยิงไกลๆอย่างนั้นมึงอยู่บนตึกแล้วยิงกดลงมาเลยไอ้เหี้ย คนยิงมึงมีแค่คนเดียวเว้ย ไอ้เหี้ย
แม็กครีมก็ย้ายไปแค่คนเดียวกูก็งงมึงต้องกี่คนไล่มันวะ
เออ แม่ง
ตัวปัญหาคือตัวที่ยิงมันได้มันขึ้นไฮเก่าไม่ได้เว้ย
ใช่ถอยมาเมอร์ซี่มีตามอ่ะหลบก็จบแล้วเว้ย
เออ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมเกี่ยวเลยยังวะ
โอ้ damage โอ้โล่แม่งกลับมากันเออ
ตายห่าเยอะ
เออ
ก็ไปแล้ว
สโลแล้วสโลโอ้โหอติอะ
เออแม่ง
เออ
คือ จะพูดยังไงดีอะไอ้เหี้ย มันไม่
ไม่ประโยชน์เลยอะสำหรับกูฟาร่านะ
เออมัน ยิงอ่ะมันยิงมันไม่จบสกอร์แล้วไอ้เหี้ยแม่ง
damage กูเลยเอาจริง
คือขนาดมีบูทมีเหี้ยอะไรอ่ะมันแบบ
เออ
มันคือมันไม่ได้โฟกัสตัวเดียวกันกับพวกเราไงนึกออกไหมมันไปยิงอะไรนักหนาเนี่ย โฟกัสตัวเดียวกันนี่ดูที่ทีม
มันอยู่นี่เนี่ย ไดฮาร์ดเนี่ยเออเนี่ย
โฟกัสตัวอะไรอยู่
เนี่ยเนี่ยลุมฆ่ามันเนี่ยไอ้เหี้ย ตายแล้วมันโดนแม็กคีโอ้กูหลับกูหลับนะ
เอาไปเอาไปเอาไป โอ
เอ้อ
ไอ้เฮ้ยเอ้ยพอร์ต
แม่ง
เออ ได้ทั้งหมดหัว
อ่า
เออดีมากที่มันขึ้นข้างบนกันไอ้เหี้ย
เออ
แม่ง ขึ้น ไอ้มุมข้างบนแม่งโคตรเหี้ย มันตุ๋ยด้วย
damage ไม่ได้ต่างกันเลยกูพูดจริง
คือมันไม่โฟกัสตัวเดียวกับพวกเราไง แบบรีบจบสกอร์ลุมตัวเดียวกันน่ะมันเป็นแยกยิงอะไรกันวะ
นี่มันไม่ไม่ต่างกันเลย โอ้ย
กูเป็นเนเมดดีกว่าแบบ นี่นี่ไอ้แบ็คแข็งแล้วไอ้โยเข้าไปกูต่อยแม่ง
มึงต่อยมันเลยเหรอ
ใช่กูไม่ไหวแล้วสัตว์กูไม่ไหวแล้วกูต่อยแม่งเลยดีกูไม่เล่น
มึงจะเอา
กูไม่เล่นพาไปถีบมันก็บุญแล้ว
มึงทำให้กูนึกถึงมอร์ตี้เลยถ้าแกไม่ทำตามที่ฉันบอกฉันจะต่อยแก
โอ้ไอ้เหี้ย
เด็ก
หัวโซเยอร์อยู่ขวาแล้วนี่ อร่อยเลย
ยิงไงจะครึ่งหลอดแล้วเนี่ย อ่ะไอ้สัตว์
ไอจีตายหนึ่ง
เออมึงเอาดิมึงเอาดิอ่ากระแพงลงได้แล้วตายแล้ว มาแล้วตัวแท้งมาแล้ว
นั่นนะเออตาย แล้วมาข้างหลังสโลอยู่สโลอยู่
ยิงอยู่
หยุดพอย โอเคได้พอยแล้ว
อุ้ยกูจะแตกไอ้เหี้ย หมออยู่ไหนเนี่ย ไอ้ฮาร์ดไอ้ฮาร์ดไอ้ฮาร์ดเอามาก่อนมันมาคนเดียวตรงนั้นเนี่ย โอ้โหเฮ้ยสวยเออเนี่ยแหละแผนอย่างเงี้ยแหละ
สวยเอ้ย
เกือบไม่ทันแล้ว
เออ
เนี่ย
ดูฟาร่าดู เรายืนยิงสแปมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งไปอยู่ในรูตรงนั้น
อืมนั่นแหละเข้าหัวตายตัว
จะมาหรือเปล่ามึงจะพุ่งมาหรือเปล่าคนเดียวนะ เก่งก็เข้ามาไอ้สัตว์
มาเลยตัดเลยไอ้
เก่งเข้ามาดิเก่งเข้ามาดิ
ตัดเอาเอาเอาเลย
เออเออเออมีโล่กูมีโล่สองสามชั้นเนี่ย
ไปขวาแล้วมั้ง
เฮ้ยมันเลี้ยวอ่ะมันเฮ้ยมันกลับมามันทางเดิมมันอยู่นี่แหละมันอยู่นี่มันไม่ได้ไปมันอยู่นี่
ไอ้ขวา
ฟาร่าอยู่ขวา
กูยังอยู่ที่เดิมเนี่ย
มันน่าจะรอเตี่ย มึงต้องเขียวหยุดเลยได้ทันนะ
แทงแทง
แม็กกี้ออกขวาไปรอฮาร์ออกขวาแล้วฮาร์ออกขวาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ดูดันเข้าไปข้างหน้านะ
ดันเข้าไปดันเข้าไปโอ๊ย สวย สวย
เออไปทางนู้นหมดเราก็เล่นทางนี้เลยแล้วค่อยไป
เราก็เล่นทางนี้แล้วค่อยเออ เดี๋ยวค่อยไปยึดคืนทันอยู่แล้ว ลุมไรฮาร์ดแม่งก่อนไอ้สัตว์เข้าไป
สโลสโล
เออเก่งเหรอ
เหี้ย
จะหนีไปไหนสโลจะหนีไปไหน
เข้าไปแล้วโดดหนีไปไหนสัตว์ไอ้โดดหนีไปไหนมึงอะ
เอ อหน้าหลังเลยสัตว์
คนเดียวจะคุยยังไง ไอ้เหี้ย อย่างเงี้ยแหละเล่นแบบเดิมอะถ้ามันไปอ้อมขวาเราเข้าตัวที่อยู่หน้าเราอะ
เออออกไม่หมดไง กูลังไปแล้ว
ดูดิ
กูลังไปกำลังไปกำลังไป
มันเลี้ยวเข้าขวาไปแล้วเลยฮะมันเลี้ยวเข้าขวาไปแล้ว ลุมลุมมันตัวเดียวตัวเดียวลุมมัน
โอ้ตาย
โอ้โหหลับไอ้เหี้ย หัวไอ้นาจะตายอยู่แล้ว
ปออยู่ไหน
หนืดหนืดหนืดไอ้นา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 
เฮ้ยเบอร์ซี่ชุบ
โอ้โหทำไมมันถึกอย่างวะไอ้นาตัวนี้
โอเคมันยึดพอยได้เราก็เทคพอยคืน
เดี๋ยวเราค่อยไปยึดพอยคืนอืม
เออ เหมือนเดิมเลย อ่า
โอเขียวไม่ได้อะไรแบบ
ตีแล้วด้วยน้องเดี๋ยวอยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้
เดี๋ยวมันก็โดดลงมาฮะ เอ้ยเอาดิเอาดิไอ้
เออกูเยอะ
หมัดใครเยอะกว่าพวกกูเยอะกว่า ตัวเยอะตายแล้ว โอ้โหไอสัตว์เอ้ยเอาหลับกูไอ้เหี้ย
โดนเลยครับตีกูได้
โอ้โหแม่งมันนันตีไอ้นะโซเยอร์เทคว่ะ
ทำไม
โอ้โหมันยังพุ่งมาอีก
ไปตีคืน
ใช้อันตีตีคืนเนี่ย
โลไม่ได้กับค่านานได้นะ
ตะกี้มี
ทำไมมัน กูทางนี้มึงกันกับทางนู้นแค่นั้นไม่ได้เหรอวะเฮียสามคนเลยนะเว้ยครึ่งหนึ่งเลยนะ
บูท
ไอ้เหี้ย
นั่นน่ะดิ แตกปะ
แล้วสามคนแม่งตายหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยมึงแค่แบบยื้อตรงนั้นน่ะไอ้สัตว์
อ่ะ ตัว เออ ตัว มัน แค่ ตัวสองตัวไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย เอาข้ามมาก่อน ตี โอ้โหไอสัตว์ต้องหลบเลยเหี้ย เลือดกูไม่ขึ้นเลย
อันตีอันตีลงมัน
หลังโลกหลังโลกคุณหลังโลกหลังโลก
อันตีลงมัน
แต่นะหน้ากูโอหลับกูอีกแกไอ้เหี้ยเอ้ย
โซเยอร์อยู่ข้างบนจ้ะ
เรายึด point ได้เราชนะนะแทงมันตายหมดแล้วเนี่ย
นี่ตายเรียบเลย
ไดฮาร์ดมาวะ ฆ่ามันเอ้ยสวยไอ้สัตว์
จะไปไหนจะไหนไปไหน
เออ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 มึง่ไงไม่รอทีมเหรอไม่รอทีมเหรอ
นี น้อง นี่คือการโถมอย่างจนอย่างจริงจัง
เราต้องแบบนั้นแหละ อืมอืมซอยตันกูบอกแล้วซอยตัน
เออ
ทำเป็นทำเป็นห้าวิ่งมาคนเดียวอะล็อกปั๊บ สัตว์ติดกำแพงเลย
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
โอ้ฝั่งนู้นได้นะ
ช่างหัวมันนะกูชนะ
ไม่ฝั่งได้เหรออ๋อเออ ไอ้เหี้ย
เหี้ย โอ้โหกี่ปีอะเนี่ยมึงสังเกตป่ะบินแบบขึ้นขึ้นลงลงแบบคุมยากอะไรพี่อะไรมึงไม่ขึ้นมายืนบนตึกแล้วยิงกดลงมา